สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ จุดชมวิว บ้านเมืองแพมนะครับ บ้านเมืองแพมอยู่ที่ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เป็นตรงจุดนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู วิวหมู่บ้านนะครับ นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมหมู่บ้านนะครับ พี อี มือแพคี ปายาโพเนาะ นี่เป็นจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน นี่คือบ้าน เมืองแพมนะครับ ซึ่งอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราจะ ลงไปเหมือนกัน แต่ว่าให้มอง เรามองจากจุดชมวิวก่อนนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะครับ อยู่ในหุบเขา เขตอำเภอปางมะผ้า ครับและนี่คือ จุดชมวิวบ้าน เมืองแพมนะครับ